ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ คนร้ายเขามาขโมยรถจักรยานยนต์แต่ว่าชะล่าใจนะคะเขาบอกว่าคิดว่าจะไม่มีใครเห็นก่อนที่จะมีการวกกลับมาค่ะ มาขโมยหมวกกันน็อกอีกรอบ แต่ว่ากล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดนะคะ จับภาพไปได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะได้รับการร้องเรียนจากนายชนะธรธรรมสะอาดอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เป็นนักรังสีโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ถูกคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้บริเวณหน้าคอนโด ซึ่งตั้งอยู่ถนน เก้า กิโลหมู่ที่ สาม ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ จับภาพเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ก็คือ เป็นช่วงที่เขามีการจอดรถไว้ที่บริเวณหน้าตึกซีไม่ได้ล็อกคอเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีแดงดำหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่คระคัง แปดเก้าสองเก้า แพร่นะคะ ถูกคนร้ายขโมยไปแต่ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายมาขโมยช่วงเวลาไหน ทีนี้พอไปดูกล้องวงจรปิดนะคะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยรถตนเองในช่วงเวลาบ่ายสองของวันที่ สิบหก เมษายนพฤติกรรมก็คือทำทีเดินป้วนเปี้ยนวนไปวนมานานกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของตนเองไป โดยคนร้ายเนี่ยใช้วิธีสังเกตการก่อนลงมือก็คือเขาเนี่ยแกล้งๆไปนั่งคล่อมที่รถจักรยานยนต์แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเขี่ยไปเขี่ยมานะคะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าไม่ได้ล็อกคอ ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะเข็นรถออกไปที่บริเวณหน้าหอพักที่ตนเองได้จอดไว้นอกจากนี้คนร้ายยังขโมยหมวกกันน็อกของคนอื่นไปด้วย รวมถึงพัสดุที่วางไว้บริเวณหน้าตึกเนี่ยก็ขโมยไปด้วยเหมือนกัน หลังจากขโมยเสร็จคนร้ายนะคะ ก็ไม่ได้นั่งไปไหนอะชิลมากเลยนะคะ มานั่งดื่มน้ำแบบสบายสบายใจเลย โดยลักษณะคนร้ายก็คือสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขาสั้น เป็นคนรูปร่างผอมขาว เบื้องต้นเจ้าทุกข์ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้วนะคะ พร้อมกับยื่นภาพหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดอันนี้แหละให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีราชาแล้วค่ะ
มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่เนี่ยรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทีนี้มันก็มานั่งตรงหน้ารถผม
ครับ
แล้วมันก็เอาเท้าอ่ะเขี่ยหน้ารถอ่าหรือว่ารถผมอ่ะมันล็อกคอไม่ได้มันไม่ได้ล็อกคอ แล้วจากนั้นมันก็ มันจะมีตรงจุดวางหมวกกันน็อกกับพัสดุของลูกบ้านนะครับ
ครับผม
มันก็ไปหยิบหมวกกันน็อกมา
อ
แล้วก็มาวางไว้หืน้ารถผมแล้วจากนั้นมันก็
ม
มาย้ายรถผมอ่ะไปจอดตรงข้างเก้าอี้หินอ่อนตรงนู้นใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆ จากนั้นมันก็เข็นรถผมแล้วก็ออกไปเลยอ่าช่วยเร่งติดตามให้หน่อยครับเพราะว่าผมเป็นคนต่างถิ่นไม่ใช่คนที่นี่ครับ
อืม
ผมเป็นคนต่างถิ่นเข้ามาทำงานเฉยๆครับ